ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติผู้รักษาตัง้งแต่ศีลบโบสดขึ้นไปถึงเดนถึงพระไหวให้นั่งให้นอนที่นั่งที่เหนือที่นั่งที่นอนอันใหญ่ภายในการเปินุ่นและทั้งและทั้งลีนั้นท่านกลัวว่า,วาผู้ปฏิบัติธรรมจะมีความประมาท เพลนในการหลับนอนจนเกินไปยิ่งกว่าที่จะเพลินในความภาคเปลี่ยนของตนพราองค์ทรงหาอุบายห้ามทุกแง่ทุกมุมซึ่งเป็นทางที่เพิ่มพูนกิเลสทั้งหลายพยายามตัดหนท,ทางที่จะเพิ่มพูนกิเลสของผู้ปฏิบัติธรรมทั้งทั่วไป ในบรรดาที่รักษาศีลตั้งแต่ศีลห้าศีลแปดขึ้นไปมีหมายถึงศีลถ้หมายถึงธรรมก็ไม่มีธรรมข้อใดที่จะสอนให้ผู้ปฏิบัติมีความประมาดนอนใจมีแต่สอนให้มีสติให้ระมัดระวังให้มีความภาาเพียรความอุตสาห์พยายามเรียกว่าเป็นนักต่อสู้อยู่ตลอดเวลาไม่เคยปรากฏในบทใดบานใดว่าพระอ,องค์สอนให้ล้นละความทักเพียร มีความอ่อนแอแม้แต่สอนฝ่ายคารวาสก็สอนด้วยความขยันหมั่นเพียรทางนั้นเราจะเห็นได้ท่านเส้นท่านสอนคารวาสในบทธรรมะอุทธธานสัมปทาเนี่ยให้ถึงพร้อมด้วยความขยนมันหมั่นเพียรในกิจการง,งานที่ชอบเนี่ยอรัสัมปทาเนี่ย แสลงหาทรัพย์สมบัติมาได้แล้วด้วยความชอบธรรมพยายามจะหอมนอมิศแต่ช่าุรุสุิาุราอรยามมิตรตาให้ระมัดระวังอยา่าคบให้ให้คบเพื่อนเฉพาะเพื่อนที่ดีงามเท่านั้นระวังพวกะาของมิตรจะเป็นเหตุให้เสียได้เพราะคนเราเมื่อคบกับแฟนนานด่องกลมคืนเป็นไปในรอยเดียวกันได้ เป็่ทางคนดีและคนชั่วมีเป็นไปได้ทั้งสองทางคือพวกคนชั่วก็เป็นคนชั่วไปได้พคนดีก็เป็นคนดีไปได้ส้ามชี้ิีตาให้เรี่งคิดพอประมาณอย่าซุบซรบช้ไล่หรือฟุ้งเฟ้อเหืมลืมเนื้อลืม,ลม,ลมตัวการเก็บทรัพเป็นสิ่งสําคัญให้รู้เหตุผลที่ควรเก็บเหตุผลที่คนรก่านะเอาฟังดยมีจุดไหน ที่พระพุทธเจ้าสอนให้คนมีความลืมตัวไม่เพระะาะฉะนั้นคำว่าประหยัดมัธยัติจึ็นเป็นหลักประกันแห่งการคองขีพของบุคคลทัว่วไปตลอดถึงผู้ปฏิบัติคือความไม่ลืมตัวจะมีมากมีน้อยให้มีความประหยัดมีความมัธยตัตให้รู้จักวิธีใช้สอยให้เป็นความสุขบรรดาสมบัติหนึ่งทองมีมากมีมากน้อยอย่าให้เป็นท่าสึกแก่ตนเพราะความลืมตัวนั่นเลยนี่ เศสอนคารวาตต่งสอนอย่างนี้แล้วข้าวกัานได้ทั้งพระด้วยเพราะทำเป็นภาคทั่วไปแล้วจะยึดปฏิบัติให้เหมาะสมกับธรรมขั้นใดหรือการหลิิใจหรือคู่ปฏิบัติในขั้นใดได้ทั้งนั้น,นเวลาสอนพระยิ่งมีความเข้มแข็งมากขึ้นง่ายม,มีความตัอมาอุบายวิธีที่จะ กั้นทางไหลราะรั่วไหลก็มาแห่งกิเลสทั้งหลายเพราะมันที่มันมีอยู่แล้วนี่ก็พยายามที่จะฉุดจะลากมันออกยากมากมายขาดกองไม่มีอันใดที่จะเหนียวแน่นยิ่งกว่ากิเลสภายในจิตใจของสั์โลกวิธีถอดถอนกิเลสนี่ก็ต้องลำบากยากยิ่งกว่าถอดถอนสิ่งใดสันึงพยายามไม่ให้สิ่งที่ยังไม่มีไม่ไหลเข้ามา สิ่งที่มีอยู่แล้วพยายามรื้อถอนออกด้วยความภาคเทียนด้วยความอุตสาห์พยายามนะความพยนันความอดความทนความเฉลียวฉลาดนะไม่นอนใจทั้งนั้นในอนปันนกะปฏิปทาที่ท่านสอนไว้สาหรับผู้ปฏิบัติเฉพาะอย่างยิ่งคือสอนพระอรปันนกะปฏิปทาคือการปฏิบัติไม่ผิดปฏิบัติโดยความสม่ำเสมอ ตั้งแต่ปฐม,มยามมายามในปฐมมยามทั้งหมดให้ประกอบความเพียรจะเดินจงกรมก็ได้สมาดัางสมาธิภาวนาก็ได้พอมาข้าเขามาชิมมายามพักพอปัจจุมายามก็ตื่นเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาเรื่อยไปตอนกลางวันก็ทำนองเดียวกันหากจะมีการพักผ่อนบ้างในเวลากลางวัน ก็พักได้แต่ระมัดระวังปิดประตูให้รักสามารยาทให้การพักนอนท่านสอนโดยลำดับการปฏิบัติโดยสม่ำเสมอชนนี้ชื่อว่าปัญญกาปฏิปทาพูที่จะรีบเร่งยิ่งกว่านี้ในบางการนั่นเป็นยิ่งเป็นความชอบยิ่งขึ้นไปแต่ย่อนกว่านั้นท่านไม่ได้สอนว่าให้ย่อนกว่านี้ได้กินแล้วอยากหลับอยากนอนเมื่อใ่ก็นอนอยากกินอยากกบอยากชันลยากชันไปเถอะเลี้ยงไปเถอะอยาง เรื่องของถาดของขันเนี่ยเลี้ยงมันมีความอิ่มน้ำาสำํารางให้บริบูรณ์ท่ามาไ่ในหว่าสาคัญที่หล่อเลี้ยงจิตใจนำธรรมเข้ามาหล่อเลี้ยงจิตใจให้มีความชุ่มเย็นการหล่อเลี้ยงจิตใจโดยอา้วยธรรมนี่มีความชุ่มเย็นจนกระทั่งถึงส่วนร่างกายก็มีความปาสูกไปด้วยแต่การหล่อเลี้ยงร่างกายโดยไม่เกี่ยวข้องกับธรรมเลยนั้นมันก็ไม่ผิดอะไรก็เขาเลี้ยงหมูไว้สําหรับขึ้นเขียง ราสนาธรรมที่ประทานไว้นั้นจริงหาที่แทรกหาที่คัดค้านไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นธรรมขั้นใดอุบายวิธีที่ทรงสั่งสอนไว้เพื่อปิดกั้นกิเลสดแะะเพื่อการขับไล่กิเลสไม่มีอุบายของผู้ใดจะจะมีความฉลาดแหลมคมยิ่งกว่าอุบายของพระพุทธเจ้าที่ทรงค้นพบมาแล้วด้วยวิธีการใดและการขับไล่กิเลสการแก้ไขกิเลสด้วยวิธีการใดพระพุทธเจ้าทรงดำเนินมาแล้ว จนได้ผลเป็นที่พอัยผลที่พื้นเลยครับก็ถึงขั้นาศาสดาเมื่อได้ทรงประสบพบเห็นมาด้วยข้อปฏิบัติหรืออุบายใดพระองค์ก็นําข้อปฏิบัติหรืออุบายนั้นๆมาสั่งสอนชาวโลกว่าเป็นการถูกต้องแน่นยําไม่ผิดถ้าได้ปฏิบัติได้ปฏิบัติตามแนวทางที่คถ,ถาคตได้แสดงมาแล้วนี้นะท่านจึงเรียกว่ามัชชิมา คือเหมาะสมอย่างยิ่งกับการแก้กิเลสทุกประเภทด้วยอุบายวิธีต่างๆต,ต,ตามขั้นของกิเลสที่หยากหรือละเอียดเพราะคําว่ามัตติมานั้นต้องหมายถึงความเหมาะสมกับการแก้กิเลสด้วยสติปัญญาสัทธาความเปลี่ยนของตงนกิเลสประเภทใดที่หนานแน่นหรือที่เหนียวแน่นแก้ยากก็ต้องทําให้หนักมือเส้นเดียวัวเขาถากไม้ มากที่ตรงไหนมันคดมันงอจะต้องถากให้มากเพื่อให้ตรงที่ไหนมันตรงอยู่แล้วก็ไม่ต้องถากมากมาอะไรนะักเนีที่ไหนมันต่ําอยู่แล้วจะไปถากก็เสียเรื่องกิเลสก,ก็เช่นเดียวกันบางขั้นบางตอนหรือบางประเภทของกิเลสหรือบางเวลาของกิเลสที่แสดงออกมานี่มันหนักมากมันรุนแรงมากต้องใช้ความพยายามหรือใช้ การรบหรือการแก้อย่างหนักถึงจะพอกันหรือเหนือกว่าที่เหลวประเภทนั้นนั้นมันถึงจะหย่ออย่างนี้ก็ต้องทําถึงการเวลาที่จะต้องทําอย่างนั้นก็ต้องทําจะทําให้เบากว่านั้นไม่ได้ท่านก็เรียกว่ามัชชิมาสําหรับที่เหลวประเภทนี้การนี้เวลานี้มันเกิดขึ้นเช่นนี้เราต้องใช้วิธีการแบบนี้ถึงจะท,ท,จะทันกันหรนือสามา,สารถปราบตามมันได้ด้วยวิธีการนี้วิธีการนี้เรียกว่ามัชชิมาของกี่เลสประเภทนี้ แล้วเป็นไปโดยลำดับกิเลสประเภทอยากก็ต้องใช้มัชชิมาแบบทันกันกับกิเลสประเภทนี้หรือเรียกว่ามัชชิมาส่วนอยากส่วนกลางก็ใช้สติปัญญาศรัทธาความเพียรให้เป็นไปตามนั้นพอให้กิเลสตุดลอยไปได้ด้วยข้อปฏิบัตินั้นๆท่านเรียกว่ามัชชิมาสาหรับกิเลสขั้นนั้นถึงขั้นละเอียดสติปัญญาก็ต้องละเอียดความเพียรก็ต้องละเอียดลอนั่งอยู่ที่ไหนก็เป็นความเพียรไปหมด ไม่ว่าแต่เดินจมกรมแล้วทุนจะเรียกว่าความเพียรน,นั่งสมาธิอยู่ชิ้นก็เรียกความเพียรน,นั่งอยู่ก็าตามยืนอยู่ก็าตามเดินอยู่ก็าตามไม่ว่าเอียบทใดใดเว้นเสียตลัดเท่านั้นต้องเป็นความเพียรโดยตลอดไม่มีระยะใดที่จะไม่ทําความเพียรด้วยสติด้วยปัญญาซึ่งเป็นหลักอัตโนม,มัติเกิดขึ้นอยู่กับตนเพราะแท้เฉลี่ยซึ่งมีอยู่ภายในจิตไปตลอดสายนี่เดียว่ามัชชิมาในขั้นละเอียดคือไหลซึมอยู่นั่นเช่นกับน้ําซับน้ํา น้ำซับน้ำคำไหลลิอนอยู่นั้นทั้งแรงทั้งฝนไม่หดไม่แห้งไม่มากไม่น้อยเสมอไปเรื่อยๆอันนี้เหมือนกันการแก้กิเลสประเพณนี้แก้แต่นั้นเป็นสติปัญญาที่ละเอียดพินิจพิจารณากันอย่างละเอียดภายใน,นรวมแล้วก็ไม่ท่านก็เรียกว่ามัชชิมาแล้วููนํำมาปฏิบัติ ถ้าไม่ถูกต้องเหมาะสมกับวิธีการของการแก้กิเลสประเภทนั้นๆมันก็ไม่ได้ผลถึงกิเลสนั้นหนาความขี้เกียจก็มากความหมอนแอมันต้องมากนม่ล้วนแน้ีต้องเป็นเรื่องของกิเลสด้วยกันแล้วความเพียรก็ต้องด้อยี่มันจะเข้ากันได้อย่างไรกิเลสหนานั่นเองมันถึงขี้เกียจมีความทุกข์มากถ้ากิเลสบางแล้วความทุกข์ก็น้อยแต่ตอนที่เราจะท,ทํากิเลสนั้นหนาเนี่ย ถ้ามันเบาบางลงไปบ้างเราจะทําด้วยวิธีใดความเพียรคือนั่งเพียงห้านาทีสิบนาทีพอแล้วเท่านี้พอแล้วคําว่าพอแล้วนี่ก็เป็นอุบายของกิเลสมันหลอกเราว่าพอแล้วส่วนอุบายของเราไม่ทราบอันไหนมันไม่ปรากฏเมื่อเป็นชนิดมีซึ่งมีเรื่องมีแต่เรื่องของกิเลสให้อุบายแค่เขาเองนั่นแหละเขาจะเอาอะไรให้เราถ้ามีอย่างนี้เขาก็จะยื่นทางทางปลายให้เราเขาก็จะจับเอาทางด้ามมาไว้ คอยฟันเราอยู่เสมอทําความเพียรก็ให้กิเลสเป็นคนสั่งทําไม่ใช่ทําเป็นผู้สั่งทํานั่งสมาธิภาวนาก็ให้กิเลสเป็นผู้สั่งให้ทํานั่งสมาธิเอ <ừ, S 2> นั่งสักพอประมาณเอาละนะ ừ, <ừ. S 2> เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเหนื่อยลาบากลาบนนั่งมากมากกว่าน,นี้เลวสุขภาพไม่ดี ừ, จะอดนอนถอนอาหารบ้างเดี๋ยวสุขภาพโทมนะก <ừ, S 2> ิเลสมันหลอกมันหลอกอะไรก็ต้องทาตามกิเลสทีนี้กิเลสมันจะหลุดลอยไปได้ไงก็อุบายของมันเพื่อเสริมมันเองไม่ใช่ อุบายของธรรมเพื่อจะบำบัป่าปร,มา,ปรามมันให้หายซ่าลงไปได้เพราะฉะนั้นจึงต้องใช้อุบายของธรรมตามหลักพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไม่เอาอุบายของกิเลสทีด่ดังที่กล่าวมานี้มาทำความเพียรจะเป็นการเพิ่มกิเลสโดยมูอตัวเพราะอย่างไรก็เวลานั่งทำเพียรเราก็คอยนับเอาเวลาเวลาหรอเรานั่งได้เท่านั้นนาทีเท่านี้นาทีนี่เป็นความเพียรของเราแล้วกิเลสมันหายไปสักกี่ตัวหรือม,มันพอ ตื่นตัวบ้างสักตัวไหมกิเลสประเภทต่างๆที่มีอยู่ภายในจิตมันไม่ปรากฏเลยเราก็ได้แต่ด้ลาเวลาว่าเรานั่งนั่งเท่านั้นเท่า,าน,น,นาี้เวลาเท่านั้นนาทีเท่านี้ช่วโมงแล้วเดี๋ยวก็มีอุบายขึ้นมาอีกแง่หนึ่งว่าเอ๊ะนี่นั่งนานขนาดนี้ไม่เห็นได้เรื่องได้ราวจิตใจไม่เห็นมีความสงบเราจะนั่งไปทาําไมนี่ก็เป็นอุบายกิเลสหลอกย้ําเข้าไปย้ําเข้าไปอุบายของธรรมที่จะทาลายกิเลสลงไม่มี นี่แหละที่เราเสียเปียบกิเกลสเราเสียเปือดที่ตรงนี้ผู้บาที่พูดขึ้นในแง่ใดก็ตามบรรดานักปฏิบัติทั้งหลายแต่ก็เห็นใจสำหรับผู้พูดไม่ใช่พูดเจตนาที่จะตาหนิตัวเองนะกตำหนิศาส,สนาตำหนิตัิฑ์ตำหนิธรรมแต่เรื่องของกิเลสมันก็ต้องตําหนิอัดนิธรรมเป็นธรรมดาสำหรับผู้นั้นไม่มีความรู้สึกว่ากิเลสพาตําหนิแล้วนั่งท่านั้นชั่วโมงท่านี้นาทีไม่เห็นได้เรื่องในลาอะไรแล้วทาไป เสียเปลเป็นเวลาเปลป่าๆทำไปทำไมเราอยู่ซะดีกว่านานล้วนแยวตั้งแต่เป็นวางกิเลสทั้งหมดที่ตัวเองก็เลยอยู่ในกรอบของกิเลสหาทางออกไม่ไดไ้ให้เราทราบเอาไว้นี่เหล่านี้ล้วนแยวตั้งแต่เป็นอุบายของกิเลสที่จะพอกพูนตัวเองฉั่งสมตัวเองเพิ่มกําลังสนโดยลําดับเพื่อสิ่งเหล่านี้ที่ไม่พึงปรารถนา ให้ลดน้อยถอยลงไปโดยลำดับพึงคำหนึ่งศาสนาธรรมคือคำสั่งสอนของพระเจ้าเฉพาะอย่างยิ่งพึงคำหนึ่งถึงพระพุทธเจ้าผู้เป็นบรมศาสดาท่านเป็นบรมภาสดาได้เพราะเหตุใดได้เพราะความนับเรื่เวลาได้เพราะความเพราะถอยอ่อนแอได้เพราะคาวามโง่เขลาบกัญญาหรือได้เพราะความขยันหมั่นเพียร ได้เพราะความอดความทนได้เพราะเพราะความฉลาดแหลมคมพระพุทธเจ้าได้เป็นศาสดาแล้วฆ่ากิเลสตายไปโดยลํำดับบจนกระทั่งถึงขั้นศาสดานั้นท่านฆ่าได้ด้วยวิธีใดท่านปราบกิเลสด้วยวิธีใดด้วยความเพียรฟังแต่ว่าความเพียรไม่ถอยไปตามเรื่อยๆิเลสไปไหนตามกิเลสความโลภเกิดขึ้นตามความโลภมันเกิดขึ้นเพราะเหตุอะไรตามทั้งไปทั้ง้างหน้าที่มันไปโลภไปโลภอะไร แล้วสาเหตุที่มันจะไปโลภไปโลภเพราะเหตุไรค้นย้อนหลังกันมาก็มาถึงตัวใจความโกรธเกิดขึ้นก็เหมือนกันเราไม่ไม่เพ่งเลยงของผู้ที่ถูกเราโกรธเราต้องย้อนกลับเข้ามาดูตัวโกรธไม่มีอันใดที่จะรุนแรงไม่มีอันใดที่จะเกิดความเดือดให้เกิดความเดือดร้อนเสียหายยิ่งกว่าความโกรธที่เกิดขึ้นภายในเราทําลายเราก่อนแล้วถึงไปทําลายคนอื่นนี่มันร้อนที่นี่แล้วก็ไปทําร้อนคนอื่นเมื่อเราพิจารณาอย่างนั้นแล้วเรื่องที่ ความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก็ดีมันก็ระงับดับลงเพราะเราย้อนสมาธิหาต้นตอของมันซึ่งเป็นจุดที่ถูกต้องและเป็นจุดที่ํำลายได้นี่พระพุทธเจ้าท่านทรงชำระอย่างนี้เรื่องเป็นเรื่องตายเรื่องอะไรกลัวอย่างนั้นกลัวอย่างนี้ท่านไม่นำมาคิดเพราะเรื่องนั้นเป็นเรื่องของกิเลสท่านเคยดูท่านเคยรู้มาเป็นเวลานานเห็นพิษข้ามาของมันเป็นมาเป็นนานท่านจึงต้องพยายามอย่างเป็นความสามารถทุกวิถีทาง จนกระทั่งได้เป็นศาสดาขึ้นมาด้วยความขยันหมั่นเพียรด้วยความอดทนด้วยความเป็นนักรบโดยอุบายสติปัญญาอันแหลมคมทันกับการแก,รก้กิเลสหรือปราบปรามกิเลสทั้งหลายให้หลุดลอยไปจากพระไยัยกลายเป็นความบริสุทธิ์ขึ้นมาเราเป็นพวกเราเป็นสาขยาบุพุทธกินรตคือพุทธเป็นพุทธบริษัทเรียกว่าเป็นลูกต้าเหล่ากอของพระพุทธเจ้า ถ้ามาดําเนินดําเนินตามรอยของพระพุทธเจะดําเนินไปอย่างไรถึงจะสมชื่อสมนามว่าเป็นศาสตร์ปรบุตรพุทธกินโรที่ปรากฏตัวว่าเป็นพุทธบริษัทเราก็ต้องดําเนินอย่างนั้นเพราะกิเลสก็เป็นประเภทเดียวกันซึ่งจะต้องดําเนินแบบเดียวกันเป็นแต่ความว่ามีมากมีน้อยต่างกันความเพียรเราก็จะต้องดําเนินไปตาม กำลังรอตติปัญญาของตนเท่าที่กิเลสระเภทน,น,นั้นจะสงบตัวลงไปหรือขาดกระเด็นไปจากจิตใจด้วยความภาคเพียรของเรานี่ใครจะนําไปปฏิบัติก็นําไปปฏิบัติเถิดจะไม่หนีจากร่องรอยของพระพุทธเจ้าจะไม่หนีจากร่องรอยของพระสาวกท่านที่ท่านแก้กิเลสดได้ด้วยอุบายใดเราก็ได้ด้อุบายนั้นท่านถึงไหนเราก็ต้องถึงนั้น ต่างกันแต่สัตว์ตว่าช้าหรือเร็วเท่านั้นไม่มีเป็นอย่างอื่นแล้วสมนามว่าสวัรค์ธรรมแท้ผู้ปฏิบัติตามสวกรคธรรมก็ปฏิบัติอย่างนั้นทิเลก็ต้องหลุดลอยไปด้วยหน้าแท,ทนท้โดยไม่ต้องสงสัยนี่เป็นธรรมตายตัวเราจะแยกแยะไปอย่างอื่นเอาตามชอบใจของเราอย่างนี้ไม่ได้เพราะความชอบใจของเราร้อยทั้งร้อยมันเป็นเรื่องความชอบใจของกิเลส โดยที่เราไม่รู้สึกว่าเราเป็นกิเลสความคิดเราเป็นกิเลสความอยากเราเป็นกิเลสความต้องการของเราเป็นกิเลสมันเป็นกิเลสท้่สกันทั้งนั้นนอกจากจะเลือกเฟ้นธรรมมาปฏิบัติหาเหตุหาผลจะไม่ชอบกว่าตามเมื่อเห็นว่านั่นเป็นธรรมแล้วนั้นเป็นเครื่องแก้กิเลสได้โดยตรงแล้วจะต้องยึดนั้นไม่เป็นหลักแล้วฟาดปันกันลงไปให้เห็นเหตุเห็นผลกันกิเลส กลัวอย่างนี้กลัวผู้ดําเนินอย่างนี้กิเลสก็กลัวผู้มีเครื่องมืออย่างนี้กิเลสก็กลัวเพราะเครื่องมือนี้เป็นธรรมธรรมนี้เคยปราบตรามกิเลสมาแล้วนับแต่พระพุทธเจ้าองค์ไหนๆมาเพราะนั้นกิเลสจึงยอมทั้งนั้นเหตุที่ยอมก็คือว่าเห็นอํานาจของธรรมแล้วว่าไม่สามารถที่จะต้านทานอยู่ได้ต้องทลายลงไปด้วยอำนาจของธรรมทั้งนั้นกิเลสจึงกลัวผู้มีความเพียร เพราะกิเลสที่กลัวนั้นกิเลสก็ต้องวิ่งไปใช่ไหสู้เรามาไ,มได้มันก็วิ่งหนีตั้งแต่เราสู้มันไม่ได้วมันวิ่งหนีใช่ไหเราสู้ไม่ได้วิ่งหนีหนหนยังไงก็วิ่งหนีจากทาง,งรมบ้างวิ่งหนีจากที่นั่งส,สงมาธิถอนหนาววิ่งหนีจากความภาคความเปลี่ยนคือการลดน้อยถอยกําลังตนลงไปโดยด,ดับดับที่จะเป็นเหตุให้กิเลสไล่ตามนั่นแหละหรืออยากว่าวิ่งทั้งนั้นแหละสู้ไม่ได้ก็ถอยถอยถอย ถอยะไรมันก็ยิ่งเหยียบย่ำทำลายเข้าไปเดิมดับเราอยากเข้าใจว่าถอยแล้วจับพนการถอยกิเลสไม่มีทางพ้นนอกจากการสู้เท่านั้นจะพ้นออกจากกิเลสส่วนอย่างอื่นเราวิ่งหนียังพอเอาตัวรอดก็ได้แต่การวิ่งหนีกิเลสนี้นั่นแหละคือการเอาคอเข้าไปสวมให้กิเลสฟันเอาฟันเอาฟันเอา,เอาแหลกไปหมดนี่เราจะหาทางใดเป็นทางออกวัดตะบนนี้เราเคยเกิดมากี่พวกกี่ชาติแล้วแม้เราจะจําไม่ได้ก็ตามเราถือหลักปัจจุบัน อัตภาพปัจจุบันนี้ก็พอจะทราบแล้วว่าเบื้องหลังเคยมีที่ผ่านมาแล้วคืออดีตเคยมีมาแล้วจึงต้องมีอย่างนี้ได้แล้วในการข้างหน้ามันก็ต้องเป็นไปได้เช่นเดียวกับเมื่อวานนี่มีแล้ววันนี้ทําไมจะมีไม่ได้แล้ววันพรุ่งนี้เดือนนี้ปีหน้าทําไมจะมีไม่ได้เพราะมันสืบเนื่องไปจากอันเดียวกันนี้นี่แล้วเราถ้าพอนในชาติปัจจุบันนี้เรายังดีเราเป็นมนุษย์ มีสิทธิ์ที่มีอำนาจยิ่ยงกว่าบรรดาศั์ทั้งหลายเราพอมีความสุขความสบายอันนี้เราก็ทราบแล้วว่าเราอยู่ในโลกอน,นิจจังเป็นของแน่นอนเมื่อไหร่แต่ก่อนเราอาจเป็นพบเป็นชาติอะไรมาก็ได้มาปัจจุบันนี้เราเป็นอย่างนี้แม้แต่หน้าตาภาพนี้มันยังมีความเปลี่ยนแปลงให้เราเห็นอยู่ตั้งแต่วันเกิดมาจนถึงวันนี้มันคงเส้นคงวางเมื่อไหร่ทั้งขานร่างกายกําลังวังชาสติปัญญาอะไรมันก็สุดโทมันเปลี่ยนแปลงของมนันไปเรื่อยๆพอทีนี้มันก็เปลี่ยนลงไปถึงที่สุดทั้งมันก็ลงธาตุเดิม และจิตนี้มีกําลังมากน้อยเพียงไรที่สามารถทรงตัวไปได้ให้อยู่ในภูมินี้หรือสูงนี้กว่านี้ก็ต้องเป็นเรื่องของเราที่จะฟิตขึ้นมาส่งเสริมกําลังของเราขึ้นมาให้มากเพื่อเอาอย่างน้อยเพื่อรับอนาคตหากจะเป็นไปอยู่ในวัฏฏะทสารซึ่งเป็นห้องขังนักโทษผู้มีกิเลสย่ำยีนี้ก็ให้เราได้อยู่ในฐานะที่ดีบ้างหากว่าพอที่จะผ่านพ้นหรือหลุดไปได้เหยียบย่ำทำลายกิเลส อันเป็นกงจักรวัฏจกักรไมให้สิ้นศูนย์ไปจากจิตใจก็ทําลายลงไปด้วยความภาคเพียรด้วยสติปัญญาของเราเราอยากเข้าใจว่าสติปัญญางเราจะไม่มีมีอยู่ด้วยกันทุกคนความเพียรอยากเข้าใจเราไม่มีถ้าเราจะทําให้มีมีได้ทั้งนั้นนอกจากที่เดกเป็นผู้กัก้นกลางให้มีความเพียรม่มีสติปัญญาให้มีความอ่แอเท่านั้นเรื่องเหล่านี้เกิดจากที่เดชที่จะเป็นเครื่องกั้นกลางทางเดินเพื่อความพรทุงเราไม่ใช่อันใดไม่ใช่อํานาไม่ใช่วาสนา ไม่ใช่เมื่อวันปีเดือนไม่ใช่การสถานที่แต่เป็นเรื่องของกียเดชโดยตรงเป็นผู้กีดกันห่วงห้ามเราอย่างลึก,ล,ก,ล,กลับๆจากเปิดเปดเผยแต่เรามันตาบอดไม่มองเห็นความลึกลับความเปิดเผยของกี่เดชที่แสดงตัวกลางๆห่วงห้ามเราอยู่ตลอดเวลาเพราะกลัวจะพ้นจากเขาเขาเป็นเจ้าอํานาจครองใจมานานพอเขาเขายับผมนิดหนึ่ง แสดงมานิดหนึ่งเราเชื่อแล้วเชื่อแล้วไม่ต้องยกถึงเป็นบทเป็นบาทเราเชื่อมันเร็วที่สุดศาสตราจารย์ของวัตตะจักก็คือกิเลสบนหัวใจวสใครจะเรียนรู้มากรู้น้อยก็ตามจะต้องถูกกล่อมกันทั้งนั้นแหละนอกจากวิชชาธรรมะดังที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนดังพระพุทธเจ้าดำเนินมาและสาวกท่านดำเนินมาเอาจริงเอาจังลงถึงเหตุถึงผลถึงความสัตย์ความจริงไม่เพียงแต่ว่าจําชื่อของกิเลสได้แล้วแล้วเป็นสเร็จประดน์ไม่ใช่เช่นนั้น การจำชื่อจำหน้ากันทั้งนั้นละเช่นเดียวเรากับเราจำชื่อของเสือนั้นเสือนี้มีกี่ร้อยกี่พันเสือก็อตามที่มันก่อความวุ่นวายให้แก่บ้านแก่เมืองเราจำชื่อมันได้ทั้งนั้นยังไม่แล้วเราจันแมกระทั่งถึงโคตรแท้ใมันก็ตามถ้าเราังกจับตัวไม่ได้เมื่อไรแล้วบ้านเมืองจะหาความสงบไม่ได้ก็คือเสือตัวที่จำชื่อได้นั้นนั่นแหละมันก่อความวุ่นวายให้แก่บ,บ้านเมืองอยู่น,นอกจากเราจับมันได้เสียแล้วเราจะทำอะไรก็ทำได้แล้ว ทีนี่บ้านเมืองก็รับความสงบร่วมเย็นอันหน่งกิเลสถนัะกิเลสพันห้าปันหาร้อยแปดไม่ว่าจะร้อยแปดพันแปดหมื่นแปดก็ตามเติดถ้าเรานังจับตัวไม่ได้มาทําทนไม่ได้หรือทําลายไม่ได้แล้วเราจะจําได้แต่ชื่อนั้นจักเท่าไรมันก็ไม่มีปัญหาไม่มีผลดีอะไรเกิดขึ้นเพราะการจําได้นั่นเลยเพราะนั้นเราต้องทําลายมันด้วยความภาคเพี่ยนของเราให้ถึงความจริงของกิเลสกิเลสคำว่ากิเลสแต่ละประเภทนี่มันแสดงตัวอย่างไร ก่อนที่มันจะแสดงขึ้นมาเป็นผลมันแสดงเหตุขึ้นมาอย่างไรบ้างตามลงไปด้วยสติปัญญาส่วนมากก็แสดงขึ้นในขันนี่แหละไม่จะแสดงที่ไหนอออกทางตาก็เกี่ยวกับรูปออกทางเสียงก็เกี่ยวกับหูจมูกลี้นกายมีเกี่ยวกับกลิ่นรสเครื่องสัมผัสผลสุดท้ายก็มาเกี่ยวกับเบญจขันของตัวเองรูปก็แสดงขึ้นอย่างหนึ่งเวทนาแสดงขึ้นอย่างหนึ่งทัญญาแสดงขึ้นอย่างหนึ่งสังขารแสดงขึ้นอย่างหนึ่งวิญญาณแสดงขึ้นอย่างหนึ่งจากกิเลสเป็นผู้บัญชาออกมา แล้วก็คล้อยตามหลงตามหลงตามกันอยู่เรื่อยๆหลงตามมาเท่าไหร่แล้วร้วนแง่ต้นตะกณมายาของกิเลสทางนั้นเรายังไม่ทราบมันเป็นกิเลสใช่ไหมเรามีความฉลาดแหลมคมได้อย่างไรนี่การฉลาดแหลมคมไม่รู้ความจริงกิเลสก็ค้นลงให้ดูให้ดีเอ,อทุกเวศนาเกิดขึ้นที่ไหนเอาค้นลงไปให้มันเห็นฐานเกิดของมันว่ามันเกิดขึ้นเพราะเหตุอะไรค้นตายแล้วมันมีเวทนาไหมดูสิ ถ้าเกิดขึ้นเป็นทุกเวทนาภายในร่างกายเอาคนตาแล้วเวทนามีไหมเอาไาปเผาไปว่างไงเฮ้ังดิมากาไงมันไม่ได้ว่าไงแล้วทําไมจึงเป็นทุกเวลายังมีชีวิตอยู่นี่ก็เพราะจิตนั่นแหละเป็นผู้รับรู้เพราะีิเลียนั่นแหละเป็นผู้กระติดเป็นผู้หลอกลวงให้ยึดมั่นถือมั่นให้สําคัญว่าเวทนาเป็นตนเป็นของตนให้ถือว่ากายเป็นเราเป็นของเราเมื่ออะไรมากระุกระเทือนสิ่งที่เรารักเราสงวนเราปักปันเกีบเกีนวเอาไว้เราก็เกิดความกระทุกกระเทือนภายในจิตใจแล้วเกิดความทุกข์ขึ้นมา เพราะพิเลีมันหลอกอย่างนี้เนี่เมื่อเราแยกลงให้ถึงฐานของความจริงด้วยสติปัญญายจริงแล้วจริงเหล่านี้จะไม่มีปัญหาอะไรเลยรูกว่าู้กันแล้ว,ว่ารูปเห็นตามความจริงในส่วนร่างกายนี้ทุกสัดทุกส่วนว่าเป็นความจริงล้วนด้วยปัญญาเห็นชัดเจนในเรื่องเวทนาที่เกิดขึ้นภายในร่างกายของเราส่วนใดก็ตามว่าเป็นความจริงอันหนึ่งเท่านั้นสัญญาตั้งขันิยานแต่และอย่างอย่างเป็นความจริงแต่และอย่างนอย่างแล้ว จิตจะมีความกะศบกับเพืินที่ไหนเพราะจิตเป็นผู้รู้รู้ด้วยปัญญาอย่างก็จกแย่แล้วอะไรจะมาทําความกุกับเทลนแก่จิตใจได้ท่านเรียกมันแหละท่านเรียกว่าเห็นความจริงคือสัจธรรมเราจะไปเห็นที่ไหนเห็นสัจธรรมเห็นในแบบก็เป็นแบบเห็นในคำพีก็เป็นคำพีเห็นในหนังสือก็เป็นตัวหนังสือมันไม่ใช่กิเลสมันไม่ใช่สัจธรรมที่แท้จริงสัจธรรมที่แท้จริงมันอยู่ที่กายที่เวทนาที่จิตที่ตัวของเหล่านี้เท่านั้นการทุกข์ก็แสดงขึ้นมาที่นี่ ความที่จะพิจารณาทุกก็พิจารณากันที่นี่รู้เท่าเรื่องทุกเรื่องสมุทัยทั้งหลายก็รู้เท่ากันที่นี่เปิดเผยกันที่นี่รู้แจ้งทั้งตลอดรู้ที่นี่ถอดถอนกันที่นี่พ้นทุกกันที่นี่นี่ท่าเรียกว่ารู้สัจธรรมรู้อย่างนี้แหละไม่ไปรู้ที่ไหนไม่ว่าครั้งพุทธกาลไม่ว่าครั้งไหนไหนชัจะทำมีอยู่ที่กายของตัวเองที่ใจของเราทั้งนั้นการเรียนจึงเรียนเข้ามาที่นี่ย้อนเข้ามาที่นี่ปฏิบัติให้รู้เรื่องของวิถีจิตที่เป็นไปด้วย กิเหลือนาอาสวภะที่เรียกว่าสมูไทยเท่านั้นไม่เป็นอย่างเมื่อรู้นี่แล้วจะไปสงสัยที่ไหนโลกว็วตทูรู้แจ้งโลกก็คือแจ้งา่าแจ้งขังนจ้่รู้แจ้งประปิดใจของคนนี่ท่ะนั้นเป็นสำคัญ <S <S นี่แหละอุบายวิธีแก้ที่เละตาปรามที่เลสให้ตาปรามลงที่ตรงนี้อย่าไปลูบไปคลำที่อื่นๆรวมลงที่นี่หมดพระไกรปิดกประโยช่์ที่นี่นี่ ใรจักก็อยู่ที่นี่วัตจักใจจักวางมันอยู่ที่นี่เวลาธรรมะไม่เกิดสติปัญญาไม่สามารถจิตก็เป็นใจจักหมุนไปสามพกเกภาพกดูพกดูพกพ,พอสติปัญญาเพียงพอแก้ไขใจจักนี้ออกให้หมดภา,ายในใจิตใจแล้วมันก็เป็นความบริสุทธิ์ขึ้นมาหรือเป็นธรรมจักหมุนรอบตัว อยู่ที่นี่ไม่อยู่ที่ไหนขอให้พิจารณาที่นี่ปฏิบัติให้เข้าใจเรียนอะไรก็ตามไม่ได้ยากเหมือนเรียนเรื่องของจิตเลยจิตนี้สลับซับซ้อนละเอียดลออมากที่สุดต้องใช้ความพิจารณาใช้สติตปัญญาใช้ความภาคเพียรความอดความทนเต็มทัศน์กำลังความสามารถบางครั้งแทบว่าจะตายเราก็ยอม พระเราอยากรู้อยากเข้าใจความจริงทั้งหลายดังที่พระเจ้าทรงเข้าใจแล้วถือว่าเป็นความประเสริฐอย่างยิ่งเราอยากเห็นเป็นความจริงสาหรับเราเองไม่เพียงแต่เราได้ยินทิฏฐิศรีตคุณของท่านมาประเสริฐท่านหลุดพ้นเป็นอย่างนั้นท่านประเสริฐเป็นอย่างนี้เรายังไม่พอใจเราอยากทราบในภายในจิตใจของเราเองเมื่อเมื่อเราอยากทราบแล้วเราต้องทราบทั้งฝ่ายต่ําฝ่ายสูงคือฝ่ายดีฝ่ายชั่วเช่นสัจธรรมทุกสมุทัยนี้เป็นฝ่ายต่ํานิโรธคือ คือความดับทุกข์เป็นฝ่ายสูงมากคือข้อปฏิบัติเพื่อถอดถอนกิเลสก็เป็นฝ่ายสูงเราจะจะทราบตามความจริงของสัจธรรมทั้งสีนี้ประจักษ์ใจของเราและการพ้นจากกิเลสพอรู้รอดสัจธรรมทั้งสีนี้แล้วเราก็อยากจะพ้นด้วยความประจักษ์ใจของเราไม่อยากจะทราบอย่างอื่นอยากทราบเรื่องของเรานี้เท่านั้นเพราะเราเป็นกองทุกข์เราเป็นกงจากเราเป็นผู้มืดนาะสาโสด เราต้องการความฉลาดเราตเราต้องการความแหลมคมพณนธจิตใจของเราเราต้องการความหลุดพ้นเราโค้นลงมาที่นี่มันถูกปิดถูกบงังถูกผูกขูมมายู่ที่ตรงไหนแก้ลงด้วยสติปัญญาฟาดฟันลงไปจนแหลกกระจายไม่มีอะไรเหลือถึงความจริงล่นล้วนนั่นแหละท่านเรียกว่าหลุดพ้นแล้วจากกิเลสซึ่งเคยเป็นนายเรามาสีกับอีก,กันหรือเคยเป็นศาสตราจารย์ท่านสอนมาเป็น่านๆได้เห็นตัวของมันและถอดถอนมันไป หมดโดยสิ้นเชิงนี่แหละคือที่สุดแห่งทุกที่สุดแห่งธรรมที่สุดแห่งวัตกรดู้ที่ใจของเหล่านี้ไม่มีอยู่ที่อื่นจึงขอให้ย้อนเข้ามาพิจารณาให้ดีเรียนจิตให้รู้เรียนจิตรู้ทั่วถึงแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะสงสัยในโลกนี้กว้างแคบไม่สําคัญสําคัญที่เรียนจิตให้รู้เรื่องของจิตให้รู้เรื่องสิ่งที่แทรกอยู่ภายในจิตดีชั่วต่างๆแล้วเป็นที่พอกับความต้องการ พระพุทธเจ้าเมื่อถึงนี้แล้วไม่ต้องการอะไรอีกสาวกหลายพอใครๆก็พอเมื่อถึงขั้นเทียมวิชาความรู้ที่ถึงขั้นเพียงพอแล้วพอทั้งนั้นเรียกว่าสมบูรณ์เต็มที่ตลอดการจึงขอยุติธรรมเทศนาเพียงตรงน,นี้อันนี้ไม่เท้น้นอะไรนะ